ทุกคนยังจำได้ไหมคะ ว่าตัวเองนั่งรถสาธารณะครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เด็กหนุ่มคนนี้อายุ 21 ปี แต่เคยนั่งรถสาธารณะเพียงครั้งเดียว ส่วนเวลาอื่น เขาขับรถสปอร์ต ใช้รถสปอร์ตตลอด สถานที่ที่รถสปอร์ตไปไม่ถึง เขาก็จะนั่งเครื่องบิน ชื่อของเขาคือแพทริก เป็นบัณฑิตที่จบจากมหาวิทยาลัยดัง เขาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่มีสนามฟุตบอลในตัว เมื่อถึงช่วงวันหยุด พ่อจะพาเขาไปเที่ยวพักผ่อน เพราะพ่อของเขาเป็นพี่ใหญ่ในวงการอสังหาริมทรัพย์ แต่ในวันนี้แพทริกกำลังจะเข้าร่วมรายการดังที่ชื่อ Rich Kids Go Skint เขากำลังจะได้สัมผัสความลำบากของชีวิตในรายการดังกล่าว สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาติดตามกันว่า แพทริกผู้ที่เกิดมาบนกองเงินกองทอง จู่ๆ ต้องกลายเป็นคนจน เขาจะเป็นอย่างไรบ้าง บ้านของแพทริกเป็นคฤหาสน์ของพ่อแม่ในฮาร์ตฟอร์ดเชอร์ คฤหาสน์หลังดังกล่าวมีถึง 7 ห้องนอน พอผ่านโถงทางเข้าคฤหาสน์แล้ว จะเป็นส่วนต้อนรับแขกอันโอโถง แค่โซฟาตัวเดียว ขนาดก็พอฟัดพอเหวี่ยงกับเตียงนอนแล้ว แพทริกในวัยเยาว์มีกระท่อมบนต้นไม้ที่เด็กคนอื่นไม่เคยมี เดี๋ยวนี้แพทริกโตแล้ว เขาย้ายเข้ามาอยู่ชั้นบนสุดของคฤหาสน์ มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง เขามีห้องรับแขกเล็กๆ สามารถนั่งเล่นกับเพื่อนๆได้ที่นี่ ชีวิตในบ้านเช่นนี้ แต่เล็กจนโต แพทริกไม่เคยต้องกลัดกลุ้มเรื่องเงิน เขาชอบซื้อเสื้อผ้า รองเท้า นาฬิกา รถยนต์ มันเป็นสิ่งที่เขาชอบเก็บสะสมที่สุด เขาเคยมีโรเล็กซ์หน้าปัดสองสีอยู่หนึ่งเรือน อยู่มาวันหนึ่ง เขาทำมันหาย พอเขารู้ตัวกลับไม่เสียใจเลยแม้แต่น้อย วันถัดมาเขาก็ยังร่าเริงไปซื้อเรือนใหม่ที่เหมือนกัน เขาหลงใหลในการสะสมเสื้อผ้าแบรนด์เนม เขามีรองเท้าสตั๊ดรุ่น limited อยู่หลายคู่ รวมๆมูลค่าแล้วสูงกว่า 1,000 ปอนด์ หรือราว 43,000 บาท นอกจากนี้เขายังมีโค้ทคอลเลกชันเดียวกับคานเยเวสต์ แค่โค้ทตัวนี้ก็สนนราคาหลายพันปอนด์แล้ว เสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของเขามีราคาร่วมๆหลายหมื่นปอนด์ และแน่นอนว่าของเล่นที่แพงที่สุดของเขาย่อมหนีไม่พ้นรถสปอร์ต ลำพังแค่เบนซ์สีดำเคลือบแก้วคันนี้ ไม่ว่าใครก็คงอยากมีในครอบครองทั้งนั้น นอกจากนี้แพทริกยังได้ไปเที่ยวต่างประเทศอย่างต่ำปีละ 5 ครั้ง เขามีบ้านพักตากอากาศสำหรับพักผ่อนโดยเฉพาะที่ทางใต้ของฝรั่งเศส ดื่มเหล้าดีๆ รอสืบทอดกิจการ นี่คือแผนการชีวิตของแพทริกในปัจจุบัน แต่พ่อแม่ของแพทริกไม่เห็นด้วย พวกท่านเห็นว่าถึงเวลาที่จะให้ลูกชายที่ไม่เคยลำบาก ไม่เคยเจอชีวิตตกยากคนนี้ ได้รู้จักโลกจริงๆสักที ตัวแพทริกเองก็แสดงออกว่าการไปเผชิญชีวิตตกยากบ้าง เป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาเอง บางทีเขาอาจจะได้เรียนรู้ว่าควรจะประหยัดมัธยัสถ์ได้อย่างไรบ้าง ถึงแม้ปากจะพูดแบบนั้น แต่ในใจของแพทริกกลับกระวนกระวาย ที่อยู่อาศัยของเขาใหญ่โตมาก จนไม่รู้สึกถึงความแออัด เขาเป็นคนกินจุ บริโภควันละหลายพันแคลอรี่ เขาไม่รู้ว่า host ที่รับดูแลเขาจะสนองตอบความต้องการของเขาได้หรือเปล่า ดูท่าทางแล้ว ถ้าคิดจะให้แพทริกบอกลาความเป็นอยู่หรูเลิศชั่วคราว คงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก เนื่องจากครอบครัวที่แพทริกต้องไปอยู่ด้วย เป็นครอบครัวที่อยู่ในเขตซอลฟอร์ด เมืองแมนเชสเตอร์ และต้องอาศัยเงินสงเคราะห์จากรัฐบาลประทังชีพ มีแคทรีนา คุณแม่เลี้ยงเดี่ยววัย 30 ปีเลี้ยงดูแจ็คสัน ลูกชายวัย 2 ขวบด้วยความยากลำบาก แม้ว่าการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจะลำบาก แต่เธอจะได้เงินสงเคราะห์สัปดาห์ละ 140 ปอนด์ หรือราวๆ 6,000 บาท เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านตลอดทั้งเดือน บางครั้งเธอต้องคำนวณว่ารายจ่ายไหนที่เร่งด่วน ก็จะจ่ายเงินจำนวนนั้นออกไปก่อน บางครั้งเธอก็จ่ายยอดน้อยๆก่อน แล้วเอาเงินที่ประหยัดได้นั้นมาพาลูกชายออกไปเล่นนอกบ้าน แต่หลังจากที่แคทเธอรีนาจ่ายทุกยอดทุกบิลครบหมดแล้ว เงินในมือของเธอก็จะเหลือเพียงแค่ 30 ปอนด์ หรือราวๆ 1,290 บาท ที่จะนำมาเป็นค่าอาหารในแต่ละสัปดาห์ และด้วยเหตุนี้นั่นเอง ที่ทำให้แคทเธอรีนาจำเป็นต้องประหยัดเงินสุดฤทธิ์ แม้จะเห็นอยู่ว่าตรงหน้าคืออาหารหนึ่งมื้อ แต่เธอก็ต้องแบ่งมันออกมากินเป็น2มื้อ ชีวิตแบบนี้มีความเครียดสูงมาก แคทเธอรีนาเองก็หวังจะให้ลูกชายมีชีวิตที่ดี แต่เธอไม่มีเงินซื้อของเล่นดีๆ แพงๆให้ลูก และยิ่งไม่มีเงินมาพาเขาออกไปท่องเที่ยว แคทเธอรีนาเล่าว่า ครั้งล่าสุดที่ตัวเองไปเที่ยวพักผ่อน คือเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ทุกวันนี้สถานที่ที่สองแม่ลูกไปบ่อยที่สุด ก็คือสวนสาธารณะใกล้ๆบ้าน ซึ่งมันทั้งใหญ่และฟรี แคทเธอรีนารู้สึกผิดกับเรื่องดังกล่าวมาก เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่แม่ที่ดี สำหรับลูกเศรษฐีที่กำลังจะมาอยู่ด้วยนั้น แคทเธอรีนาบอกว่าตัวเธอหวังว่าจะช่วยให้อีกฝ่ายได้เข้าใจว่าชีวิตจริงๆของคนเรามันเป็นอย่างไร คนจนไม่มีปัญญาละลายเงินไปกับเหล้าชั้นเลิศ รถหรู หรือนาฬิกาแบรนด์ดัง เธอหวังเช่นกันว่าอีกฝ่ายจะไม่รังเกียจบ้านเล็กๆของเธอ ทางด้านของแพทริก ก่อนที่เขาจะออกเดินทาง เขานัดกับจอชเพื่อนสนิท ลูกเศรษฐีย่อมต้องคบหากับลูกเศรษฐีด้วยกันเป็นธรรมดา ตอนนั้นเพื่อนของแพทริกเพิ่งจะกลับมาจากเมืองคานส์และเขาก็กำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวมาลดีฟส์อีกด้วย พอเพื่อนของแพทริกได้ฟังว่าเขาจะต้องไปลองใช้ชีวิตแบบคนยากจน ก็แสดงสีหน้าเหลือเชื่อ เพราะเพื่อนๆรู้ดีว่าแพทริกไม่เคยลำบากมาก่อนในชีวิต แม้แต่งานบ้านก็ไม่เคยทำเลยสักอย่าง เขาไม่เคยซักผ้าเอง ไม่เคยล้างจานเอง ไม่เคยกินอาหารถูกๆเลยสักครั้ง ดังนั้นเพื่อนๆจึงได้แต่อวยพรให้ทุกอย่างราบรื่น แต่สีหน้าท่าทางของเขาในตอนนี้ ไม่เหมือนกำลังอวยพรเพื่อนเลยสักนิด ตรงกันข้าม มันกลับเหมือนกำลังยินดีที่ได้เห็นว่าแพทริกจะมีจุดจบอย่างไรมากกว่า แต่หลังจากที่แพทริกได้แรงใจจากเพื่อนสนิทแล้ว กลับมั่นใจค่อนข้างเต็มที่ เขาเชื่อว่าเขาจะต้องได้เห็นค่าของเงินจากประสบการณ์ในคราวนี้แน่นอน หลังจากจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดแพทริกก็เตรียมมุ่งหน้าไปหาครอบครัวที่เป็น host ระหว่างทางไปบ้านแคทเธอรีนา แพทริกก็ไม่ค่อยพอใจสภาพของที่พักเท่าไหร่นัก เขาเคยชินกับคฤหาสน์ที่เต็มไปด้วยต้นไม้ มีพื้นที่ว่างเหลือเฟือ แต่ห้องเล็กๆแสนแออัดคับแคบที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้ มันไม่สบายตาเอาเสียเลย แม้แต่ชื่อซอลฟอร์ด เขาก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน ถ้าหากให้เขาเดินตอนกลางคืนตามลำพังคนเดียวที่นั่น เขาจะต้องหวาดกลัวมากๆแน่นอน และเขาก็ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านที่เป็น host จะปฏิบัติต่อเขาแบบไหน ตอนนี้เขารอคอยอย่างเดียวว่า ตัวเองจะมีเตียงที่พอจะหลับนอนได้บ้างหรือเปล่า แคทเธอรีนาเองก็ตื่นเต้นมาก เธอพยายามจัดบ้านให้อบอุ่นมากที่สุด โดยคาดหวังว่าแพทริกจะไม่รังเกียจบ้านของเธอ แต่ก็เห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปไม่ได้ บ้านของแคทเธอรีนามีแค่2ห้องนอน 1ห้องเป็นของเธอ ส่วนอีก1ห้องเป็นของลูกชายแคทเธอรีนา ส่วนห้องรับแขกก็มีเพียงโซฟาตัวเดียว ซึ่งนับแต่นี้ไปมันก็คือเตียงนอนของแพทริก ปกติแคทเธอรีนากับลูกชายจะกินข้าวตรงนั้น แม้ว่ามันจะไม่มีโต๊ะกินข้าวเลยก็ตาม ห้องเล็กๆแบบนี้สร้างความตกใจให้กับแพทริกจริงๆ เพราะถึงอย่างไรบ้านของเขาก็มีถึง6ห้องนอน ห้องครัวที่อยู่ตรงหน้าเล็กจนเกินจะรับได้ นอกจากจะไม่ค่อยสะอาดแล้ว ยังไม่มีเครื่องล้างจานตามที่แพทริกคาดหวังด้วย เขาต้องล้างจานด้วยมือตัวเองจนได้ คราวนี้เขาต้องโบกมือลาชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยที่มีมาแต่เดิมจริงๆเสียแล้ว แต่แพทริกก็คิดได้ว่าตัวเองไปขออาศัยคนอื่นอยู่ ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีของขวัญติดไม้ติดมือไปด้วย ซึ่งมันคือแชมเปญราคาแพง1ขวด แม้ว่าจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แต่แคทรีนาก็ดีใจอย่างยิ่ง เธอกล่าวว่าจะเก็บมันไว้เปิดชิมในวาระสำคัญ แพทริกผู้ซึ่งพลิกผันเป็นคนจนในชั่วพริบตา อยากรู้อยากเห็นในชีวิตของคนจนไปเสียทุกอย่าง หลังจากที่เขาคุ้นเคยกับแคทรีนาบ้างแล้ว ก็คุยกันถึงปัญหาค่าใช้จ่าย แพทริกเล่าว่าลำพังแค่เหล้าแก้วเดียว ก็ใช้เงินถึง 30 ปอนด์แล้ว ซึ่งมันเท่ากับค่าอาหารของแคทรีนากับลูกทั้งอาทิตย์ ส่วนเสบียงในครัวของพวกเธอ ส่วนใหญ่จะเป็นผักกระป๋องกับอาหารแช่แข็ง เพราะมันถูกกว่าของสดมากๆ ส่วนอาหารกลางวัน แพทริกได้กินเพียงแค่ลูกชิ้นเล็กๆ 2 ลูก กับมันฝรั่งบดอีกนิดหน่อย ซึ่งสำหรับแพทริกแล้วนั้น อาหารกลางวันแสนน้อยนิดเช่นนี้ เทียบกับออเดิร์ฟไม่ติดเลยแม้แต่น้อย แต่เขาก็สะท้อนใจกับชีวิตของแคทรีนาจนลืมเรื่องความหิวไปเช่นกัน แคทรีนาเป็นเด็กกำพร้า ตั้งแต่เล็กจนโต เปลี่ยนบ้านรับเลี้ยงมานับไม่ถ้วน เธอย้ายบ้าน เปลี่ยนโรงเรียนอยู่ตลอด โรงเรียนแต่ละแห่ง เรียนอยู่นานสุดแค่ 6 เดือนเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ เธอจึงแทบไม่เคยได้เรียนตามระบบเลย จนกระทั่งอายุประมาณ 18 ปี เธอถึงจะอ่านหนังสือออก สำหรับประเด็นที่ว่าเธออ่านออกได้อย่างไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันนะคะ ในระหว่างที่แพทริกตามแคทรีนากับลูกพาสุนัขไปเดินเล่น ก็ได้รับรู้ว่าพวกเธอไม่ได้ออกจากเมืองเล็กๆแห่งนี้หลายปีแล้ว ซึ่งมันทำให้แพทริกที่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ รู้สึกว่าแม่ลูกคู่นี้น่าสงสารเหลือเกิน เขานึกไม่ถึงจริงๆ ว่าบนโลกนี้จะยังมีคนจนขนาดนี้อยู่ด้วย กับแค่การไปสนามแทรมโพลีนยังต้องเก็บเงินตั้งนาน หลังจากที่เดินเล่นสวนสาธารณะแล้ว แพทริกได้โทรศัพท์หาจอชเพื่อนรัก เพื่อแชร์ทุกอย่างที่ตัวเขาพบเจอ ในตอนนั้นจอชกำลังรอขึ้นเครื่องบินอยู่ที่สนามบิน เขากำลังจะนั่ง First Class ไปลงที่ศรีลังกา จากนั้นถึงจะเดินทางไปเที่ยวมาลดีฟส์ต่อ แพทริกอิจฉาเขามาก ชีวิตของจอชในตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย แต่แพทริกก็ภาคภูมิใจอย่างมาก เขารู้สึกว่าตัวเองได้เดินออกจาก comfort zone แล้ว ได้รับประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ แต่จอชยังคงรู้จักแต่ความสุขสำราญเพียงอย่างเดียว ช่วงเวลาอาหารค่ำ แพทริกซึ่งท้องร้องดังโครกคราก ยังคงได้รับเพียงริซอตโต้แห้งๆ1ชุด และได้ในปริมาณเล็กน้อยด้วย เป็นครั้งแรกที่เขาได้ตระหนักว่า แท้จริงแล้วตัวเองมีความสุขล้นเพียงใด เมื่อเทียบกับแคทรีนาแล้ว เขามีความรักของพ่อกับแม่ ทั้งยังเติบโตมาบนความสุขสบายเหลือกินเหลือใช้ ไม่เคยต้องทุกข์ร้อนในชีวิตมาก่อน และในที่สุด แคทรีนาก็ตัดสินใจเปิดอกในสิ่งที่เธอไม่อยากจะเล่าออกมา เพียงแต่ก่อนหน้านั้น แพทริกจะต้องไปล้างจานให้สะอาดเอี่ยมแต่โดยดีเสียก่อน ตกดึก แพทริกออกจากบ้านไปกับแคทรีนา มุ่งหน้าไปยังที่ทำงานของเธอ และในตอนนั้นจู่ๆแพทริกก็บังเกิดความคิดบ้าๆขึ้นมา เขาคิดว่าแคทรีนากำลังพาเขาไปไนท์คลับสำหรับผู้ใหญ่ เนื่องจากวิธีการหาเงินแบบนี้คงยากที่จะพูดจาเล่าออกมา แต่พอได้เห็นสภาพครอบครัวของแคทรีนาแล้ว เขาก็เข้าใจได้ หากแต่แพทริกคิดมากเกินไป รถค่อยๆหยุดลงที่หน้าประตูเรือนจำแห่งหนึ่ง มันทำให้แพทริกต้องสะดุ้ง ที่แท้เมื่อ 9 ปีก่อน แคทรีนาเคยติดคุกอยู่ช่วงหนึ่ง ในตอนนั้นเธอทำเรื่องผิดพลาดเพราะยังเด็กและจองหอง เลยต้องเข้าไปอยู่ในคุก และใช้เวลาอยู่ในนั้น 3 ปี แต่เธอก็ได้อ่านหนังสือออกเพราะเหตุนี้เช่นกัน หลังจากที่ตกใจไปแล้วในตอนแรก แพทริกก็ค่อยๆเข้าใจในตัวแคทรีนา เขาบอกว่าถ้าหากตัวเองต้องประสบกับเรื่องแบบเดียวกัน คงรับประกันไม่ได้เช่นกัน ว่าตัวเขาจะไม่ทำเรื่องผิดกฎหมาย ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นช่วงเวลาที่เพิ่งได้เผชิญโลก ยังไม่ประสีประสาอะไร เขาไม่กล้าจินตนาการเลยว่าแคทรีนาอดทนผ่านมันมาได้อย่างไร วันรุ่งขึ้น แพทริกตื่นแต่เช้า เมื่อคืนเขานอนได้แค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น สาเหตุแรกเป็นเพราะไม่ชินกับการนอนโซฟา สาเหตุที่ 2 คือเด็กกับสุนัขส่งเสียงดังตลอดทั้งคืน แต่เขาก็ไม่มีเวลานอนชดเชย เพราะแคทรีนาได้มอบภารกิจบางอย่างให้เขา นั่นคือแพทริกต้องใช้เงิน 30 ปอนด์หรือราวๆ 1,290 บาท ซื้อเสบียงอาหาร 1 อาทิตย์กลับมา สำหรับคนที่ไม่เคยวางแผนการใช้เงินมาก่อนอย่างแพทริก มันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย เพราะถึงอย่างไรเงินทั้งหมดในมือของเขาตอนนี้ หากวางมันไว้ตรงหน้า ก็เป็นเพียงแค่ค่าเหล้าแก้วเดียวเท่านั้น แพทริกออกอาการเครียดอย่างมาก เขาฝืนบังคับตัวเองให้เดินวนไปวนมาในซูเปอร์มาร์เก็ต หลังจากที่สอบถามพนักงานขายแล้ว เขาก็หยิบเนื้อบดที่ถูกที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก ตามมาด้วยมักกะโรนีถุงใหญ่ ในระหว่างที่ทุกอย่างดูราบรื่นดีอยู่นั้น แพทริกก็คว้าพาร์มาแฮมมา1ชิ้น ซึ่งมันเป็นเนื้อราคาแพง แคทรีนาที่แอบเฝ้าดูอยู่ เริ่มสติแตกเล็กๆ แต่โชคดีที่ตอนหลัง แพทริกเรียกสติกลับมาได้ เขาหยิบอาหารแช่แข็งจำนวนมาก รวมถึงซีเรียลที่ถูกที่สุด พอคิดเงินในตอนท้าย ราคาของรวมกันได้ 29.68 ปอนด์ หรือราวๆ 1,273 บาท เป็นอันสิ้นสุดภารกิจการช้อปปิ้งในครั้งนี้ แต่ตัวแพทริกกลับอึ้งว่าจริงๆแล้วเงิน 30 ปอนด์สามารถซื้อของได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ สำหรับในภาพรวมนั้น แคทรีนาค่อนข้างพอใจ หากแต่แพทริกหลงลืมสมาชิกในบ้านไปหนึ่งชีวิต นั่นคือสุนัขตัวโปรดของแคทรีนา อาหารของสองแม่ลูกพอกิน แต่สุนัขตัวโปรดกลับต้องอด แคทรีนาเลยจำต้องพาแพทริกมาที่ตลาดในชุมชน ที่นั่นถูกตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยครอบครัวที่รับเงินสงเคราะห์ แต่ละเดือน พวกเขาจะสามารถใช้เงิน 2.5 ปอนด์หรือราว 100 กว่าบาท มาแลกอาหารเฉพาะกิจได้ในมูลค่า 15 ปอนด์ หรือราวๆ 600 กว่าบาท สิ่งนี้ทำให้แพทริกได้เปิดหูเปิดตาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เป็นครั้งแรกที่เขาได้รู้ว่า ของที่ใกล้หมดอายุยังมีประโยชน์ในลักษณะนี้ได้ด้วย แพทริกกล่าวว่าเขาเสียใจกับพฤติกรรมสุรุ่ยสุร่ายของตัวเองก่อนหน้านี้อย่างยิ่ง ก่อนที่จะกลับ แพทริกได้ใช้พาม่าแฮมทำพาสต้าให้กับสองแม่ลูก ประสบการณ์ชีวิตในครั้งนี้ทำให้แพทริกได้รู้คุณค่าของเงิน และยังช่วยให้แคทรีนาขจัดอคติที่มีต่อคนรวยทิ้งได้ด้วย แพทริกมอบบัตรผ่านประตูเข้าสนามแทรมโพลีน 5 ใบ ไว้ให้กับแคทรีนา หลังจากที่รายการสิ้นสุดแล้ว ทั้งสองคนยังคงติดต่อกันเป็นประจำ แพทริกยังเอ่ยปากชวนสองแม่ลูกให้ไปเที่ยวลอนดอนอีกด้วย เชื่อว่าพวกเขาคงจะมีหลากหลายความรู้สึกในระหว่างประสบการณ์ครั้งนี้แน่ๆ เอาละค่ะ เนื้อหาของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ กระดานคอมเมนต์ของเรายินดีต้อนรับทุกความเห็นนะคะ และหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ และการสนับสนุนที่มีให้กันมาตลอด ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ